สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเจอตัว Power Amp ของยี่ห้อ Cambridge Audio นะครับ ตัวนี้เป็น EP สอง EP แรก เอ่อผมเปิดเครื่อง test เครื่องติด Protect นะครับ ตัวนี้รออะไรอะไรมาแล้วใส่เรียบร้อยแล้ว เปิดติดแล้วนะครับ ไม่ตัดแล้วอ่ะผมปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่อง ปิดเครื่องเสร็จ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องนะครับ Protect จะกระพริบ ถ้าเครื่องใช้ได้ ไฟจะสีฟ้าจะต้องติดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ติด เนี่ย อันนี้คือเครื่องใช้ได้ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา อ่ะตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้ผ่านมือมาหลายตัวแล้วนะครับสำหรับอาการ Protect Protect เปิดแล้วตัดนะครับ เปิดแล้วตัด เปิดแล้วตัด เปิดแล้วตัดอย่างเงี้ยก็ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ test เสียงดูนะครับ เดี๋ยวมา test เสียงกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อสาย เดี๋ยวผมจะต่อสายลำโพงนะครับ ปิดเครื่องก่อน ถอดปลั๊ก วันนี้ผมจะใช้เป็นสาย อาร์ ซี เอ เสียบสาย อาร์ ซี เอ ตัวนี้ผมไม่มีปีผมจะใช้มินิคอมโปของ Pioneer ตัวนี้ต่อสายสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อสายลำโพง สาย อาร์ ซี เอ จะเปิดเพลง เอ่อ จะเปิดได้แป๊บๆ เพราะว่าเวลาลงนี้ก็ติดลิขสิทธิ์นะครับ เพลละ เสียบปลั๊ก power เทส เปิดเครื่องละ โอเค เครื่องเปิดติดนะฮะ ไม่โปรเทคแล้ว ลองเร่งเสียงดู มีเสียง มีเสียงแล้ว เดี๋ยวเปิด เป็นวิทยุเทสดีกว่า สำหรับเสียงก็ผมจะเปิด เดี๋ยวฮะฟัง มันก็จะออก ซ้ายขวา เพราะว่าเปิดเพลงไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์ นะฮะ สำหรับ ตัวนี้รุ่นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเทสนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่มี Power Amp Cambridge ตัว รุ่น แปดห้าหนึ่ง ดับเบิลยู ก็ปรึกษาได้นะครับ อาการ Protect สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้เป็น EP สอง เปลี่ยนอะไหล่ไปเรียบร้อยแล้วใช้งานได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ